สวัสดีนะครับผมวันนี้ผมก็จะพามาดูอ่า ดิสเบรกคลิกร้อยยี่สิบห้านะครับผมนะ วันนี้ก็จะมีทรงนี้นะครับก็จะเป็นขาสามเหลี่ยมเหมือนกันแต่ว่า อันนี้ขาหน้าจะใหญ่กว่าขาหลังนะครับผม ก็ คืออยากให้ข้างหน้ามัน มันมีความอะไรนะ แปลกตาแล้วก็ให้มันใหญ่ ให้มันใหญ่เหมือนขาแบบ อ่าขาหน้าใหญ่ขาหลังเล็ก ลองดูนะครับ นะลองดูแบบนี้แล้วกันนะ ก็อาจจะแปลกๆนะครับแต่ว่าก็ทำให้พื้นที่มันโล่งเยอะขึ้นนะ เนี่ย ปั๊มเป็นปั๊มล่างนี่ผมใช้ของแท้นะเป็นของอ่าเวฟร้อยยี่สิบห้า อาร์ นะครับแล้วก็ข้างบนเนี่ยเป็น ตัวบนเป็นตัวธรรมดานะครับผมเนี่ยนะผมก็เจาะรูให้ตอนแรกว่าจะไม่เจาะนั้นไม่ถึงนะครับเพราะมันถึงฝาชนฝาพอดีนะไม่ต้องตัดนะครับผม ก็วัดตัดแบบนี้นะครับ เนี่ยก็จะได้ระดับนี้แหละนะ นี่พาดูดิสเบรกนะครับผม แต่เดี๋ยวผมพามาดูใกล้ๆนะคือ อ่ะอันนี้มันเป็นจาน จาน จานเบรกนี่เป็นสีเทานะครับคือไอ้นี่คือผิวนอกมันจะเป็น สีนะครับสีมันยังจับอยู่นะครับผม อันนี้ผมก็อยู่ร้านเชื่อมนะแล้วก็ มานั่งทำตรงนี้เลยถ่ายตรงนี้เลยนะครับเพราะว่าไม่มีเวลาถ่ายเพราะพี่เจ้าของรถเนี่ยเขาก็รีบเหมือนกันนะครับ คือเนี่ย ระยะห่างจาก จากล้อเนี่ยนะ จานเบรกกับ นิดเดียวนะครับน้อยมากนะครับ นะ เพราะว่าอะไรเพราะว่าล้อพี่เขามันเป็นล้อเทียมล้อของเทียบนะมันไม่ใช่ไม่ใช่ล้อของแท้ คือ ปาดผิวลงไปลึกไม่ได้ปาดได้แค่ผิวมันเฉยเพราะมันบางบางมากนะครับนี่ผมลอง ใส่แหวนสีแดงใส่แหวนสีแดงให้ด้วยนะนะครับ เมื่อวานเนี่ยก็ ว่าจะมาเชื่อมนะแต่มาไม่ได้คันเร่งค้างนะครับผมเนี่ย เมื่อวานได้เปลี่ยนสายคันเร่ง เปลี่ยนสายคันเร่งใหม่นะครับ คันเร่งค้างวานมาไม่ได้เลยนะครับผมวันนี้ก็เสร็จแล้วนะ วันนี้สายสีเอ่อ สายสี สายสีดำหมดนะครับผมไม่มีสายสีดำนะก็เลยเอาสายตัวนี้ใส่ให้พี่เขาเลยนะ นี่นะ ล้อก็จะยังไม่ลื่นนะเพราะว่ามันติดสีอยู่นะครับเพราะว่า สีเนี่ยมันเป็นสีเคลือบ มันไม่ได้เกลี้ยงมานะเนี่ย เดี๋ยววิ่งสักพักก็ลื่นนะเพราะว่าไอ้ตัวนี้มันติดสีเฉยๆไม่ได้เป็นอะไรนะครับนะ ลื่นเดี๋ยวลื่นเหมือนเดิมนะครับ อันไหนบอกลื่นก็ลื่นอันไหนบอกไม่ลื่นก็ไม่ลื่นมันอันนี้ก็ จะยังไม่ลื่นเพราะว่ามันติดสีนะครับอันเน้นอีกรอบหนึ่งมันจะยังไม่ลื่นนะครับแต่การเบรกการอะไรแน่นหนานะครับผมเนี่ยนะ อันนี้มือดำอีกแล้วอ่าเดี๋ยวพามาดูด้านบนตอนกำนะ เนี่ย ระยะการกำระยะการกำนะครับ เนี่ยตึงแล้วนะเนี่ยตึงแบบสุดๆแล้วเนี่ยเนี่ย ดึงไม่ลงแล้วนะครับเนี่ย เนี่ย นี่นะโอเค ส่วนบนก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ทำหลายอย่างเมื่อวานนะเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังกันแล้วกันนะครับ เมื่อวานนี้ทำโช้คหน้านะครับโช้คหน้า โช้คหน้าซีลรั่วแล้วก็ ทำชุดข้างด้วยเมื่อวานนี้ทำชุดข้างเสร็จ แล้วก็มาล้างลิ้นเร่งนะครับล้างลิ้นเร่งด้วยแล้วก็เปลี่ยนปั๊ม อ่าเปลี่ยนลูกลอยในถังนะครับ ทำเยอะเลยนะเมื่อวานนะครับผม ไอ้นี้ก็ ชุดเบรก นะครับผมชุดแล้วก็ต่อมาก็ทำเบรกสรุปว่าหนึ่งวัน หนึ่งวันเมื่อวานไม่ทันเลยนะครับเขามาทิ้งไว้วันกว่าแล้วผมทำไม่ทันนะครับผมมันไม่เสร็จนะ อันนี้เนี่ย ไอ ตัวดิสเบรกเนี่ย มีความสำคัญนะครับผมว่ามันมันไม่ใช่แค่ประดับยนต์ไม่ใช่แค่ติดตั้งเพื่อประดับติดตั้งเพื่อให้มันสวยงามไม่ใช่นะครับติดตั้งเพื่อความปลอดภัยนะครับดิสเบรกนะครับนะ รถท่านใดเบรกไม่ค่อยอยู่ก็เอามาทำได้นะครับผมติดต่อมาได้นะครับนะ เนี่ย ไม่ติดสีไม่มีอะไรนะครับติดสีเฉย นะ นะ แต่ล้อคันนี้มันเบี้ยวมานะตอนไปกึง ตอนไปกึงล้อเนี่ยมันจะ อาจจะได้ไม่เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์อาจจะได้ประมาณแปดสิบเปอร์เซ็นต์ด้วยเพราะว่า ขอบล้อมันเบี้ยวเนี่ยขึ้นล้อปุ๊บมันจะ ปาดมันจะความตรงของจานเนี่ยมันอาจจะไม่ถึงร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับมันอาจจะได้แค่แปดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับผม นะ เนี่ยแต่ว่าการเชื่อมเนี่ยร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับผมร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอนนะครับ อย่างน้อยมีเก้าสิบ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับในการเชื่อมงานเบรก ที่ร้านนี้นะครับผมมาเชื่อมประจำนะครับผม นะถ้าเราใช้ตัวนี่นะตัวยาวๆเนี่ย ยาวนะ อ่าล็อกให้มันแน่นๆนะครับผมนะกำเบรกกำเบรกเอานะครับแล้วก็ล็อกนะครับ ยาวนะครับที่ผมใช้อยู่ตัวยาวมากนะ เนี่ยนะครับ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนะ ทำหลายอย่างนะครับคือ มันก็เลยเสร็จช้านะอยู่อยู่บ้านผมน่าจะประมาณสองวันนะถ้าเต็มเต็มวันนะน่าจะประมาณสองวันครับเนี่ยนะ เสร็จแล้วนะครับในการเบรกดีมากนะครับดีมากลาก ตึงเป๊ะนะครับดูนะดูขามันขาถ้าเวลาเราใส่ล้อเข้าไปนะ ขาหลังมันเล็กก็จริงแต่ว่าขาหน้ามันใหญ่นะเดี๋ยวดูนะ เราใส่ท่อเข้าไปเนี่ยขาหน้า ขาหน้ามัน มือสั่น ขาหน้ามันใหญ่นะครับผมดูดีนะครับ นะ ก็ ทำไปเรื่อยๆนะครับให้มันเป็นทรงแปลกๆนะครับผม นะ มือสั่นไม่ใช่อะไรมือสั่น นี่ก็ขอบคุณทุกท่านที่แวะเข้ามารับชมนะวันนี้ฝนตกด้วยตอนเช้านะเอาให้พี่เขามาเอารถตอนเช้าแล้วก็เลยรีบไปทำตั้งแต่เช้านะตั้งแต่ประมาณแปดโมงนะครับผมนะ โอเค คลิปนี้ก็เท่านี้นะครับผมไปแล้วนะครับผม